คุณพิสารเตชะวิภาคนะครับ
เป็นประธานในการจุดธูปเทียนบูชาเครื่องบวงสรวง
นะ หรือคุณต้อยเมืองนนท์นะครับนะเป็นประธานในพิธี
เป็นลำดับต่อไปครับ
เบ้าดินไทยมาแล้วนะครับ นะเบ้าดินไทยมาแล้วนะครับนะ เป็นการหลอมแบบโบราณนะครับนะแบบโบราณนะเทลงเบ้านะครับ นะสมเด็จพระ พุทธาจารย์นะครับ นะหลวงพ่ออินทร์วัดจุฬามณีนะครับนะพรมน้ำ
หลวงพ่อดิเรกนะครับ
นะพระพุทธมนต์นะฮะ แล้วก็นะครับ โปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับ นะพระอาจารย์ประสูติวัดในเตานะครับนะพรมน้ำพระพุทธมนต์นะฮะ แล้วก็นะโปรยข้าวตอกดอกไม้ครับ เลยนะครับ นะสมเด็จท่านเจ้าพระคุณธงชัยวัดไตรมิตรวิทยารามนะครับนะท่าน นะ เป็นประธานใน
ด้วยเมตตาของ
พิธีนะครับเททอง
สมเด็จ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ได้เป็นประธาน ในการจารแผ่นทองและเทหล่อพระกริ่งพระชัยรัตน์นำฤกษ์
ครับนะคุณต้อยเมืองนนท์นะครับพิสารเตชวิภาคนะครับนะอุปนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยเป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสนะครับพระอาจารย์อินวัดจุฬามณีนะครับ
ถือว่าเป็นการหล่อนำฤกษ์ที่ยิ่งใหญ่ อลังการที่สุด
นะสมเด็จท่านเจ้าพระคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะครับพระอาจารย์อดิเรกวัดหนองทรายสุพรรณนะพระอาจารย์เลี้ยงวัดจอมเกตนะครับนะพระมหาสุรศักดิ์ วัดประดู่พระรามหลวงจังหวัดสมุทรสงครามนะครับนะเป็นการเทพระกริ่งแบบหล่อดินไทยนะครับ นะที่นะเสกชนวนมวลสารนะครับมีพระอาจารย์วัดราชโดนะครับนะมีฤาษีนะพ่อท่านพลนะครับ ทองเนียม นะแล้วก็พระอาจารย์แทน วัดดาวดึง นะที่วัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพนะครับ นะ สมเด็จท่านเจ้าประคุณธงชัย วัด ไตรมิตร วิทยารามนะครับ เมตตานะโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับ
ครับ ใน ขณะนี้
นะพระชยันโตนะครับ
ด้วยเมตตาจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี ท่านเมตตาในการโปรยข้าวตอกดอกไม้ และประพรมน้ำมนต์ ในการเททองหล่อ วัตถุมงคล พระกริ่งเศรษฐีรุ่นยิ่งรวยยิ่งเฮง เพื่อความเป็นสิริมงคล กับวัตถุมงคลในรุ่นนี้
ครับนะท่านพรมน้ำมนต์นะฮะ นะท่านพรมน้ำมนต์ให้กับนะ
ได้รับเมตตาจาก ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ ประพรมน้ำมนต์ให้กับศิษยานุศิษย์ ที่ได้มีโอกาส มาเอาความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง โดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ
ท่านพรมน้ำมนต์ให้
ได้ประพรมน้ำมนต์ให้กับทุกๆท่าน ด้วยตัวของท่านเองนะครับ
นะท่านพรมน้ำมนต์ให้กับลูกศิษย์นะครับนะที่มาร่วมพิธีในวันนี้นะครับ ครับนะ เราจำเป็นต้อง นะครับ เนี่ยฮะ